นี่ครับมาแล้วนะครับออกซิเจนนราธิวาสนะครับ ออกซิเจนนราธิวาสนะครับในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับมีการ โชว์ว่าวนานาชาตินะครับว่าวสวยงามนะครับ งานนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูวันงานว่าจะเป็นแบบไหนนะครับออกซิเจนนราธิวาสนี่ปะบิละ
Empat tiga belas.
ปะจิกอบละสับปะ
Sampai tujuh belas.
สิบสามถึงสิบเจ็ดเมษา
Ya. Ah.
งานนี้ยอนเน้นครับป่ะนี่
ว่าวนานาชาติ
ว่าวนานาชาติอ๋อว่าวแบบแบบไหนแข่งสูงหรือว่า
แข่งนี้มีหมดเลย แข่งขึ้นแล้วก็แข่งประกวดสวย
ความสวยงามด้วยแข่งสูงด้วย
อ่า อ่า
ว่าวนานาชาตินี้มาจากที่ไหนบ้าง
ที่เน้นก็มีต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศมีนะอินโดมาเลมีไหม
อ่า มีได้ยินว่าของปารีส
ปารีส
อ่า
โอ้ปารีสก็มา
อ่า อันเดียว
โอ้โหสุดยอดมากงานนี้ครับวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้เขากำลังเตรียมงานอยู่นะ วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดอีกสองวันก็ถึงวันงานแล้วนะครับนี่ตอนนี้เตรียมงานนู่เต็นท์ใช่เลยใช่ไหมเต็นท์
อ่า นู่นเวทีคอนเสิร์ต
นี่ เนี่ยที่เห็นเป็นอันนี้ใช่ไหม
อ่า มีเอ เอเชิญยิ้ม
อ่าเอเชิญยิ้ม
อ่า เอเชิญยิ้ม
แล้วก็
ก็ ร้านกระดาษซุปเนื้อวัวที่ดังในกรุงเทพ
อ๋อกาดาซุปเนื้อวัวเจ้าดังในกรุงเทพ
อ่า อ่า
เห็นเขาบอกว่ามีร้านค้า เป็นร้อยเลยใช่ไหม
อ่า สองร้อยบูธ
สองร้อยบูธอาหาร
อาหาร
อือหืองานนี้ต้องสนุกต้องใหญ่แน่นอนนะครับ
งานใหญ่
งานใหญ่แน่นะ
อ่า งานใหญ่
เดี๋ยว เรามาลุ้นกันถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปมาไลฟ์สดด้วยนะในวันนั้นนะครับ
อ่า ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ Saifuddin Channel ครับ
ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะได้นะ
ได้เลย
อ่าได้นะ
สบายครับ
ไปดูเลยนะครับ นี่ครับ เขากำลังเตรียมงานนะครับเตรียมงานนะครับทำซุ้มประตู นะครับ ออกซิเจนนราธิวาสนะครับ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับอย่าลืมนะ ส่วนด้านนี้ที่เราเห็นเป็นภูเขานะครับคลิปที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ไป ไลฟ์สดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เราทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับหาดทรายสวยงามนะครับหาดอ่าวมะนาวก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีตึกสูงๆเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นะฮะตอนนี้เขาเตรียมงาน ออกซิเจนนราธิวาสนะครับในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นู่นเลยครับมีทั้งเต็นท์มีทั้งอันนี้ก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับเป็นเวทีคอนเสิร์ต มีดาราตลกนะดารามีคนดังจากกรุงเทพนะครับมีร้านค้ากว่า สองร้อย ร้านค้านะครับที่มาร่วมงานในรอบนี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวนะครับ นราธิวาสนะครับ